จริงหรือไม่จริงอย่างไรค่ะวันนี้ขออนุญาตเข้ารายการเร็วหน่อยมีเวลาการสั้นๆประมาณ10นาทีนะคะเพื่อพูดคุยค่ะเพราะว่าเราไปต่อสายพูดคุยคืออย่าบอกว่ายากมากจริงๆอยากให้ผู้ชมฟังให้ดีนะคะวันนี้คุยกับคุณปวีณา
อืม
จริยฐิติพงศ์ค่ะรักษาการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ AOT ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสิริพรสวัสดีค่ะคุณโสภาค่ะ
ค่ะ คุณปวีณาก่อนอื่นต้องถามเลยแล้วกันนะคะว่าวันนี้แนวทางที่เราจะเจรจากับทางด้านของ
ค่ะ
King Power เนี่ยเราคาดหวังอะไร
คือจริงๆแล้วนะคะวันนี้เราไม่ได้เจรจานะคะวันนี้เนี่ยเราเนี่ย ประชุมมีนัดประชุมกับKing Power เพื่อที่จะ รับรู้แล้วก็ ให้เขาอธิบายในเนื้อหารายละเอียดในหนังสือที่ส่งมาหาทอท ค่ะคือที่ผ่านมาเนี่ย ตัวหนังสือเนี่ยส่งมาเป็นลายลักษณ์อักษร
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะเราก็อ่านแล้วเราก็เข้าใจในบริบทแบบนั้นแหละนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยความเป็นลายลักษณ์อักษรต่างๆเนี่ยมันก็เกิดการตีความต่างๆนานา
อื
นะคะทีนี้ตัวเราเองเราก็คิดว่าเราเนี่ยจะรับทราบปัญหาหรือความนึกคิดของตัว
ม
King Power เนี่ยเราก็อยากจะรับทราบให้ครบถ้วน นะคะก็เลยมีการนัดประชุมกับทาง
อือฮึ
King Power ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ แปลว่าวันนี้มันอาจจะเกิดมาเป็นประมาณ2แนวทางด้วยกันไหมคะอันแรกก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการคุยจริงๆแหละว่าเขาต้องการยกเลิกสัญญาจริงหรือไม่กับเรื่องของการมองว่าเราสามารถปรับปรุงหรือว่าแก้ไขตัวบทกฎสัญญาอย่างไรได้บ้างแบบนี้ไหมคะ
คือถ้าพูดถึง2ประเด็นเนี่ยอาจจะมองแตกต่างจากคุณโสภากับคุณ
ค่ะ
สิริพรนิดนึงนะคะว่า
สิริพรค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวที่หนังสือที่ตัว King Power ส่งมา หา AOT เนี่ยหัวข้อเนี่ยก็จะค่อนข้าง อย่างที่ทุกท่านทราบอะค่ะก็หัวข้อนะคะคือชื่อหนังสือเนี่ยเขียนว่าขอหารือแนวทางในการพิจารณายกเลิกสัญญา
อืม
นะคะแต่เนื้อหาข้างในเนี่ย หนังสือเนี่ยประกอบด้วย ประมาณ4แผ่นนะคะก็จะมีอย่างที่ทุกท่านได้เรียนเห็นตามสื่อไปอยู่แล้วค่ะว่ามีเหตุการณ์ต่างๆประมาณ7เหตุการณ์นะคะแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยก็ปิดท้ายด้วย
ค่ะ อืม
ขอเจรจาเพื่อหาทางแก้ปัญหา นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวเนี่ยเขียนว่าขอเจรจายกเลิกแต่เนื้อหาภายในเนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่ขอว่าขอเจรจาเพื่อแก้ปัญหา
ค่ะ
นะคะทีนี้ตัวทอทเนี่ยค่ะหลังจากที่ได้รับหนังสือฉบับนี้ค่ะก็พออ่านแล้วก็วิเคราะห์ตัวหนังสือแล้วเนี่ย
อืม
บวกกับเราได้มีการต่อสายนะคะถามถึงตัวหนังสือฉบับนี้นะคะทางผู้บริหารของ King Power ก็ได้ตอบกลับมาว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็อยากจะขอเจรจานะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัว King Power เนี่ยก็เขาก็เขียนอยู่ในหนังสืออยู่แล้วอะค่ะว่า เขาก็ดำเนินกิจการไปแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายในการแก้สัญญาหรือว่าในการดำเนินการต่างๆเนี่ย สิ่งที่เขาได้รับจากทอทเนี่ยมันไม่เป็นธรรมอันนี้ก็เขียนอยู่ในแทบทุกพารากราฟ
อือหือ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของเขาเนี่ยตัวทอทมองว่าเขาอยากจะขอเจรจา นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยอยากจะถามในการประชุมเนี่ยเราก็จะขอตีความว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย
อืม
คืออะไรบ้างนอกเหนือจากที่เขาเขียนมาในตัว เหตุผลต่างๆมีอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่า
อืมค่ะ
ถามความเห็นเขาในมุมที่การแก้ไขสัญญาต่างๆที่เราได้จัดทำไปเขารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมตรงจุดไหน
อือฮึ
นะคะอันนี้ก็จะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมอีกจุด
อืม
ที่เราคิดว่าเราจะน่าจะต้อง ประชุมกับตัว King Power เพื่อที่จะแจ้งให้เขาทราบซึ่งก็ได้แจ้งโดยวาจาเป็นเบื้องต้นแล้วนะคะว่า
อืม
ในช่วงท้ายของหนังสือเนี่ยค่ะได้มีการเขียนถึงการขอยกเว้นการจ่ายค่า Minimum Guarantee
อืม
โดยที่จะจ่าย Revenue Sharing ไปพลางก่อน
ค่ะ
นะคะอันนี้นะก็จะต้องเรียนให้ทาง King Power รับทราบว่าตราบใดที่คณะกรรมการทท.เนี่ยยังไม่ได้มีคำสั่งอนุมัติอะไรใดๆเกี่ยวกับการแก้สัญญาอันนี้ค่ะก็ยังคงต้องทท.ยังคงต้องจัดเก็บนะคะตามไปเป็นไปตามสัญญาซึ่งอันนี้ทาง King Power ที่ได้ โทรศัพท์คุยกันเมื่อวันก่อนเนี่ยก็รับทราบเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
จริงๆ ถ้าเราอ่านจากหนังสือที่เขายื่นมาแล้วการที่เราได้โทรศัพท์คุยกัน มีคำถามอะไรที่ทาง AOT อยากถาม King Power เพิ่มเติมค่ะ
ในก็จริงๆแล้วเราก็อยากจะทราบข้อขัดข้องใจที่บอกว่าไม่เป็นธรรมเนี่ยที่มองว่าไม่เป็นธรรมเนี่ยเป็นจุดไหนเพราะว่า ในเนื้อหาในหนังสือค่ะก็มีการเขียนถึงว่าทุกครั้งที่พิจารณาเนี่ยก็เกิดจากประสงค์และความต้องการของ AOT อยู่เพียงฝ่ายเดียว นะคะก็เลย
อืม
อยากจะทราบว่านี่แหละตรงจุดไหนที่ทาง King Power มองว่ามันไม่เป็นธรรมนะ
อือหือ
เท่าที่อ่านในตัวหนังสือนะคะก็จะมีอยู่7หัวข้อเนาะใน7หัวข้อเนี่ยสิ่งที่เราไม่ได้พิจารณาจริงๆก็มีนะคะเพราะปกติแล้วเนี่ย เมื่อทท.พิจารณาสัญญาใดๆก็ตามเนี่ยเราก็จะพิจารณาในหลักของพื้นที่ในหลักของสัดส่วนต่างๆนะคะซึ่งอยู่เฉพาะอยู่ในสัญญาเท่านั้นค่ะ
อือหือ
ค่ะ
โอเค
ก็ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องภายนอกที่อยู่ในเหตุของ King Power ที่ระบุมาเนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้พิจารณา หรือเปล่า
อือหือ
อันนี้เราก็ต้องกลับมาสังเกตตัวเราเอง มันจึงเป็นที่มาของการที่เราเนี่ยได้ขอคณะกรรมการทท.เพื่อที่จะ จ้างที่ปรึกษาในการที่จะมาเป็นคนกลางในการช่วยมองหน่อยว่า จุดที่ King Power กล่าวถึงกับจุดที่เรามองเนี่ยมันมีแกลบกันตรงไหน ค่ะ
อืมโอเคอย่างนี้ค่ะเนื่องจากว่าคุณปวีณาวันนี้มีเวลาน้อยเดี๋ยวต้องไปต่อนะคะขออนุญาตสรุปตรงนี้เลยแล้วกันว่า
ค่ะ
สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนหน่อยค่ะคืออยากทราบสัดส่วนของ King Power และหากแบบ worst case จริงๆเนี่ยเรามองได้ไหมคะว่าส่วนของ Aero กับ Non Aero เนี่ยเราจะมีการปรับหรือว่าพัฒนาต่อเนื่องไปยังไงบ้างจากณปัจจุบันนะคะ
ค่ะโดยหลักของรายได้ของททนะคะจะประกอบด้วยรายได้ส่วน
อือหือ
Aero นะคะปีล่าสุดอยู่ที่ 54% นะคะ
อือหือ
แล้วก็ Non Aero เนี่ยอยู่ที่ 46% นะคะและ Aero เนี่ยประกอบด้วย Landing Parking แล้วก็ค่า Passenger Service Charge นะคะ
อืม
แล้วก็ตัว Non Aero เนี่ยจะประกอบด้วยส่วนอื่นยกเว้นส่วนที่กล่าวมาข้างต้นนะคะส่วนของ King Power เนี่ยเป็นส่วนที่เราเรียกว่า Concessionaire นะคะซึ่งรายได้ของ King Power จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดคิดเป็น รายได้ของทททั้งหมดเทียบปีที่แล้วนะคะอยู่ที่
ค่ะ
17% ค่ะ ทีนี้
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยรายได้ของททเนี่ยที่ยกเว้น King Power นะคะก็จะอยู่ที่100ลบ17ก็ 83% เนาะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น 83% เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสเติบโตอีกมากมายนะคะในส่วนของ Aero 54% เนี่ยปัจจุบันนะคะจำนวนผู้โดยสารเนี่ยก็มากกว่าปีที่แล้ว 12% ในช่วงเวลาเดียวกัน นะคะซึ่งหมายความว่ารายได้ส่วนที่เป็น
อืม
Aero เนี่ยเราก็จะมากกว่าเดิมอยู่แล้วนะคะอีกส่วนที่เหลือค่ะที่ยกเว้น 17% ออกไปเนี่ยก็คืออีกประมาณ 19% เนาะที่เป็นรายได้อื่นๆก็คือกิจการที่เกี่ยวเนื่อง
ค่ะ
29% ค่ะขอไป
อือหือ
ค่ะก็คือมีทั้ง
ค่ะ
รายได้เกี่ยวเนื่องกับ Aero ตัวเราเองเราเรียกว่า Relate Aero นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่อาจจะไม่ได้เป็นคำพูดที่ได้ทุกคนได้ยินบ่อยนัก ก็ Relate Aero เนี่ยก็จะมีเรื่องกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องจริงๆอย่างเช่นบริการภาคพื้น
อืม
บริการคลังสินค้า Catering หรือว่ากิจการรักษาความปลอดภัยอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับท่าอากาศยานโดยตรงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขายของ นะคะอันนี้เป็นส่วนที่เมื่อ
ค่ะ
ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจำนวนเที่ยวบินเพิ่มขึ้น กิจกรรมเหล่านี้ก็จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันในทางกลับกันถ้ากิจกรรมเหล่านี้ค่ะแข็งแรงก็จะนำมาเพื่อซึ่งเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้นและผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นส่วน
อืม
Relate Aero เนี่ยเราก็มีข่าวดีเพราะว่า จากที่เราได้ รับการอนุมัติในการจัดหาผู้ประกอบการ Ground Handler นะคะแล้วก็คลังสินค้ารายที่3นะคะจากที่ทุกท่านน่าจะทราบอยู่แล้ว
อือหือ
อันนี้ก็จะเป็นการเติมเต็มศักยภาพของสนามบินสุวรรณภูมิที่มีเดิมเนี่ยมี2รายก็จะมีรายที่3เข้ามาเพิ่มเติมหมายความว่าก็จะมีเครื่องบินที่สามารถเข้ามาใช้บริการที่สนามบินสุวรรณภูมิได้เพิ่มมากขึ้น
อือหือ
และการให้บริการคลังสินค้าก็แข็งแกร่งขึ้น เราจะเห็นจาก ธุรกิจขนส่งสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไปมากจากเมื่อ10ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะคะว่าการขนส่งสินค้าเนี่ยมันมีปริมาณมากขึ้นจริงๆอย่างปีที่แล้วค่ะเรามีปริมาณสินค้าที่ประมาณ 1.3 ล้านตันนะคะ ปีนี้นะคะ7เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปริมาณสินค้า 1.4 ล้านตันแล้วนะคะซึ่งเกินปีที่แล้วไปแล้ว
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีผู้ประกอบการรายที่3เข้ามาซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดหาและกำลังจะได้ตัว
ค่ะ อืม
ผู้สัญญาเร็วๆนี้ซึ่งน่าจะไม่เกิน2เดือนนี้ก็จะประกาศ อันนี้ก็จะทำให้ศักยภาพของการให้บริการ เกี่ยวกับ Aero เนี่ยเพิ่มขึ้นในทันที นะคะอันนี้ก็คือส่วนที่ทท.คิดว่ารายได้ส่วนหนึ่งทท.เนี่ยก็ยังมีเพิ่มเติมขึ้นค่ะอีกอันหนึ่งก็คือเรามีพื้นที่รอบๆสนามบินนะคะที่ยังไม่ได้พัฒนาจำนวนมาก
อืม
จากเมื่อประมาณปลายเดือนเมษายนนะคะทท.ได้จัดทำงาน Property Showcase นะคะซึ่งเอาพื้นที่เหล่านี้ออกสู่สาธารณะเพื่อให้นักลงทุนที่มีความสนใจเนี่ยยื่นข้อเสนอเข้ามาหาทท.ปัจจุบันนะคะก็มีผู้สนใจเข้ามาจำนวนหลายราย
อืม
นะคะตอนนี้ทท.อยู่ระหว่างพิจารณาข้อเสนอแล้วก็ผู้ที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งโครงการใหญ่มากโครงการขนาดกลางโครงการเล็กนะคะเพราะฉะนั้นหากเรามีโครงการที่เกี่ยวเนื่องด้วยนะคะอย่างเช่นที่เสนอที่เข้ามาก็อย่างเช่นมีโลจิสติกด้วยนะคะระบบโลจิสติกเพราะฉะนั้นเนี่ยการขนส่งสินค้าที่เชื่อมโยงกับ
อือฮึ
กิจการมาคู่คือคลังสินค้าแล้วก็เชื่อมโยงกับเที่ยวบินที่จะเพิ่มขึ้นอย่างเช่น พวก freight ต่างๆนะคะเครื่อง freight ที่ไม่ใช่เครื่อง passenger พวกนี้ก็จะทำให้การเติบโตของ cargo รวดเร็วขึ้น
อืม
ซึ่งก็เป็นห่วงโซ่ที่สำคัญค่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะ พิจารณาว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะได้สิทธิ์ในการประกอบกิจการในบนพื้นที่ว่างของทท.ตรงไหนเนี่ยก็เราก็น่าจะรับทราบกันเร็วๆนี้น่าจะได้ประมาณตุลาคม
อืม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกข่าวดีหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็อันอื่นที่เรากำลังทำอยู่ก็มีสิ่งต่างๆมากมายนะคะอย่างเช่น การปรับการให้บริการหรือว่าการเร่งหา รายได้จาก สิ่งที่เราสมควรจะได้แต่พอดีเราบกพร่องไปค่ะอันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนของทท.ซึ่งเป็นไปตามแผนธุรกิจทท.ที่วางเอาไว้ค่ะอันนี้ก็เลยอยากจะเรียนทางคุณแนนคุณจอยแล้วก็ทาง
โอเค ค่ะ
ผู้ถือหุ้นทุกท่านว่า จริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนค่ะว่า King Power เป็นคู่ค้าที่สำคัญของเรานะคะแล้วก็ King Power เนี่ย เราก็คงจะไม่ได้อยากให้คู่ค้าที่สำคัญของเราเนี่ยจะต้องล้มหายตายจากไปไหนนะคะแต่เราก็ต้องมีวิธีการกำกับที่ถูกต้องนะคะแล้วก็การเจรจาที่เหมาะสมซึ่ง
อืม
อืม
สัญญาเนี้ยเป็นสัญญาเชิงพาณิชย์นะคะซึ่งสัญญาเชิงพาณิชย์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะต้องพิจารณาบริบทต่างๆให้มันครบถ้วนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกทางเลือกใดก็ตามที่เกิดจากที่ปรึกษาแล้วก็คณะกลั่นกรองสู่คณะกรรมการทท.ก็อยากให้ทุกท่านมั่นใจว่าเป็นประโยชน์กับทท.แล้วก็ผู้ถือหุ้นและนักลงทุนแน่นอนและที่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญกว่านั้นเนี่ยการให้บริการผู้โดยสารเนี่ยก็จะต้องไม่บกพร่อง นะคะอันนี้ทท.
อืม
จะต้องเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทท.อย่างแน่นอนนะคะ
อืม
ส่วนอีก
ค่ะ
83% ที่เหลือเนี่ยก็อยากให้ นักลงทุนมั่นใจว่าตัวทท.เองเนี่ยมีแผนในการที่พัฒนาแล้วก็มีแผนที่จะจัดหารายได้ในส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้น
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ของทท.เนี่ยไม่ได้อยู่ที่
อืม
King Power เพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแยกดูโดยความเป็นจริงโดยข้อเท็จจริงทั้งสองส่วนเนี้ยก็อาจจะทำให้นักลงทุน สบายใจขึ้นหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ส่วนอีกอันนึงที่อยากจะเน้นย้ำนะคะก็คือตัวทท.เองเนี่ยสภาพคล่องสภาพทางการเงินของบริษัทเนี่ยแข็งแรง
อืม
นะคะแล้วก็ทุกอันเนี่ยที่เรา ได้ตัดสินใจไปหรือดำเนินกิจการไปเนี่ยเราก็มีแผนรองรับชัดเจนหรือแม้กระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่เป็น worst case จริงๆว่าเราจะต้องยกเลิกสัญญาเนี่ย
อืม
ตัวแบงก์การันตีของ King Power เนี่ยก็อยู่กับเราครบถ้วนนะคะ
อืม
คำถามจากนักวิเคราะห์เมื่อวานรวมถึงผู้สื่อข่าวเมื่อวานว่า เอ๊ะแบงก์การันตีมันล้นไหมหรือว่ามันไม่พอแล้วไหมจริงแล้วเนี่ยตัว King Power เนี่ยค่ะเขาก็ได้มีการจ่ายชำระตามรอบที่กำหนดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ตอนนี้แบงก์การันตีของตัว King Power เนี่ยก็เหลือมากกว่าเดิมเมื่อตอนช่วงเมษายนด้วยซ้
อ่า
อืมค่ะ
ำอยากให้สบายใจแล้วก็มั่นใจในการตัดสินใจของทท.ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคจริงๆเดี๋ยวมีคำถามเยอะมากมายแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวปล่อยคุณปวีณาไปก่อนเพราะว่ามีธุระหลายอย่างที่ต้องจัดการนะคะเดี๋ยวเรารอติดตามเย็นนี้มีการพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวทันหุ้นยังไงขออนุญาตโทรหาอีกทีตอนช่วงเย็นๆแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้
ขอบพระคุณ
วันนี้
ค่ะ
มากค่ะคุณจอยคุณแนนค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ